ครับพบกับผมช่องพ่อมดเตโชวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครเทพเอเนล เอเนลู จากเกม One Piece Bounty Rush นะครับ สำหรับเอเนลนะครับเป็นสายต่อสู้สีเขียว พลังชีวิต แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พลังโจมตี สองพันห้าสิบเจ็ด ซึ่งพลังโจมตีแรงมากๆครับ พลังป้องกันก็เยอะ สองพันเจ็ดร้อย ครับ คิ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ skill นะครับ บอลสายฟ้านะครับ จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลครับ คล้ายๆว่า ส่งบอลออกไปครับ ขอบเขตที่กำหนด อีกทั้งยังมี โอกาสมอบสถานะไฟช็อตใส่ศัตรูที่รับความเสียหาย คล้ายๆว่า stun ครับ อ่า ขั้นที่หนึ่งครับ skill พลังโจมตี เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ อัตราการเกิดไฟช็อต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะไม่ไฟช็อตก็ได้ครับ ระยะเวลาของผลไฟช็อตนาน ห้า วินาทีครับ ความเสียหายไฟช็อต หนึ่งร้อย หน่วยต่อ หนึ่ง วินาที ก็ประมาณ ห้าร้อย วินาทีนะครับ บวกอีกก็ ถือว่าแรงมากๆครับ skill หนึ่งครับ skill ที่สองครับ เอนโทครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะขอบเขตที่กำหนด อีกทั้งยังมอบสถานะไฟช็อตใส่ศัตรู หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะที่กำหนด สำหรับความแรงของ skill ครับ skill พลังโจมตี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อัตราการเกิดไฟช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะผลของไฟช็อต ห้า วินาที ความเสียหายไฟช็อต หนึ่งร้อย หน่วยต่อวินาทีครับ cooldown สี่สิบ วินาทีครับ เรามาดูคุณสมบัติของ เอเนลกันดีกว่าครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ ในโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ความเสียหายจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าโดนศัตรูโจมตี แล้วก็มีหลบหลีกผลที่ติดมาโดยไม่ได้รับความเสียหายในโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีแล้วครับ เป็นตัวที่หลบหลีกเก่งครับตัวนี้ ทำให้อยู่ในสถานะไฟช็อตโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตี คล้ายๆว่า สามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอมตะไปชั่วคู่ ทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผลครับ คุณสมบัติที่หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูครับ ความเร็วจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีครับ ถือว่านานมากๆครับ เมื่อ เมื่อเอาการโจมตีอีกครั้ง คุณสมบัติที่สองครับ ย่นเวลา cooldown skill หนึ่งนะครับ ก็คือบอลสายฟ้าครับ เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะใช้ได้รัวๆเลยนะครับ skill หนึ่ง สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะไฟช็อต สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือคุณสมบัติของบูท